เอาเลยครับผมสวัสดีกันในวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมในที่สุดนะตัวละครสุดเก่าแก่ของเราตัวละคร the แบกในสมัยนั้นนะสมัยเมื่อก่อนเมื่อดึกดำบรรพ์นานมาแล้วเนี่ยอย่างบลูม่าเขียวก็ได้ EZA เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้พร้อมกันสองเซิร์ฟนะครับได้ EZA พร้อมกับไอ้เจ้ายำฉาแดงเหมือนกันซึ่งยำฉาแดงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันมาทำคลิปบลูม่าก่อนเพราะผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากดูบลูม่ามากกว่าเพราะว่ามันคือตัวละคร the แบกในสมัยก่อนจริงๆในพวกด่านสมัยเก่าๆอย่างเงี้ยตัวบลูม่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ในการแทงเพราะว่ามันสามารถป้องกัน damage ได้เวลาคุณอยากจะไปลงในตอนนั้นผมรู้สึกว่าเขาจะเอาไปลงพวกด่านแบบด่านเก็บเหรียญ แอล อาร์ Goku อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ แอล อาร์ Goku Prime Battle เนี่ยจะใช้บลูม่าเนี่ยเป็นตัวละครคอยแท้งคอยแบกเลยในด่านสมัยก่อนๆนู่นนะครับน่าจะคิดถึงกันดีซึ่งก็อยากจะบอกว่าไอ้ mission นะครับมีคนถามมาว่า mission ที่มันแจกตั๋วสามสิบใบไว้เปิดกาชาเนี่ยมันทำอะไรยังไงซึ่งจะบอกว่าบลูม่าและหยำฉา EZA เนี่ยก็เป็นตัวบังคับในการทำ mission นะครับต้องทำ EZA ทั้งสองตัวคุณถึงจะสามารถได้ตั๋วมาครบได้นั่นเองส่วน mission ส่วนใหญ่ที่มันแจกตั๋วก็ไม่ได้มีอะไรนะมันก็เป็นการพวกแบบเล่นจำนวนอย่างงุ่นอย่างนั้นเผาผลาญ stamina แต่ว่าหลักๆที่มันบังคับให้ทำก็คือนี่แหละ EZA Bulma กับยำฉาตัวฟรีนะครับผมภาพมาเยอะแล้วมาลองดูความสามารถกันดีกว่านะครับในส่วนของเรื่องความสามารถผู้นำเนี่ยผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวลูกทีมซะมากกว่านะครับผมนะความสามารถท่าไม้ตายของบลูม่าหลังจากการ EZA เนี่ยจะทำการเพิ่ม defense ตัวเองหนึ่ง turn ซึ่งน่าจะเป็นการเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ stun ศัตรูได้นะเป็นโอกาส stun ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโอกาส stun high chance ของเก่าแค่ Supreme Damage แล้วจบเลยนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นเห็นไหมดังนั้นเนี่ย EZA มาก็คือ buff defense ให้ตัวเองพร้อมกับสามารถสร้างสถานะ stun ได้ด้วยก็โอเคก็ดีนะครับผมลากหัวคมๆกับ อาร์ พี จี ของเจบูมา <laughs> ต่อไปความสามารถ passive นะครับ passive หลังจากการ EZA ก็ สั้นๆดีแต่ว่าเก่งนะครับผมเพราะว่ามีการตั้งต้น เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับ มีการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสี สีหนึ่งให้กลายเป็นสีรุ้งแบบไร้เงื่อนไขนะครับเปิด turn มาสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสีให้เลยสุ่มเปลี่ยนบอลรุ้งให้เลยแล้วก็สามารถฮิวเลือด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับพร้อมกับบวก เอ ที เค อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนที่บลูม่าเนี่ยเก็บลูกแก้วรุ้งได้ก็เป็นตัวที่ว่าทั้งเปลี่ยนบอลลุงให้ตัวเองได้แล้วก็ต้องเก็บเองนะครับเพื่อเอาความสามารถตรงนี้ไปเก็บยิ่งเก็บลูกแก้วรุ้งเยอะยิ่งฮิวเยอะนะคือหนึ่งลูกรุ้งนี่แบบฮิวหมื่นเจ็ดอะฮิวเกือบสองหมื่นเยอะมากนะครับและความสามารถสุดท้ายนะครับสั้นๆแต่ดีงามนะฮะก็คือมีโอกาสที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Great Chance ในการป้องกัน damage ที่ได้รับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีกว่าแต่เดิมเยอะนะเพราะว่าแต่เดิมมันก็มีแค่ไม่กี่อย่าง ของ passive แต่เดิมก็อย่างน้อยก็ฮิวเลือดได้แต่ว่าฮิวเลือดเนี่ยมันฮิวต่อบอลลูนที่ได้รับแต่ว่าเมื่อก่อนเปลี่ยนบอลลูนเองไม่ได้แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย จะเป็น กัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอ EZA จะเปลี่ยนจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสในการป้องกัน damage เท่าเดิมเนาะก่อน EZA ก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังคงต้องใช้ดวงอยู่ดีแต่ว่าผมคิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันส่วนใหญ่มันจะมันจะติดทำงานบ่อยอยู่แล้ว น้อยครั้งที่ว่าคุณจะไม่ติดก็คือคุณดวงซวยอย่างน้อยก็ถือว่าเออมันก็ติดง่ายแหละนะฮะหวังว่าจะติดง่ายแล้วกัน เพราะสุดท้ายมันก็อยู่ที่ดวงคุณว่าดวงคุณจะไปลงยังไงไงนี่คือความสามารถทั้งหมดของ Bulma EZA นะครับก็ดูเก่งขึ้นนะกัน damage มากขึ้นถึกกว่าเดิมแล้วก็ชงบอลลุงให้ทีมได้นะมันเปลี่ยนบอลลุงเองได้มันต้องกินบอลลุงเองไม่ได้แปลว่ามันเปลี่ยนเองกินเองนะครับเราสามารถเปลี่ยนให้เพื่อนๆใน turn ได้ใช้แทนก็ได้เพราะว่าการเก็บบอลลุงของ Bulma เนี่ยมันไม่ได้แบบว่า มันต้องจำเป็นต้องเก็บเท่านั้นไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าเก็บมันก็ได้แค่ damage ซึ่งตัว Bulma เนี่ยมันไม่ได้เอามาทำ damage หลักของทีมอยู่แล้วมันเอามาคอยช่วย support sup tank sup heal มากกว่าก็เล่นกันไปตามสถานการณ์กันไปแล้วกันตรงนี้ฮะ Bulma นะครับการอัพเส้นทางผมอัพประมาณนี้นะผมอัพเบิลสิบหกแล้วก็คีเวลสิบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็จะออกไปแนวสายแบบช่วยทีมซะหน่อยช่วย stun ได้เพิ่ม defense ตัวเองเวลาติดเบิ้ลอะไรอย่างงี้ก็เลยเน้นสายเบิ้ลนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะใครจะไปเน้นสายคีก็ได้แล้วแต่แต่คิดว่า damage ไม่น่าคุ้มนะ damage Bulma คงไม่น่าทำหลักแบบเจ็ดล้านแปดล้านได้หรอกผมว่าปกติพื้นฐานน่าสัก ที่ผมคาดหวังนะ damage อย่างนี้นะสักสามล้านสี่ล้านก็โอเคแล้วผมก็โอเคแล้วเพราะตัวละครมันตัวแบบสาย sup tank มากกว่านะครับผมก็ผมจะขอเล่น ยืมเพื่อนเป็นตัว Bulma แล้วกันเอาเป็น Bulma แอล อาร์ ตัวใหม่เพราะคิดว่า ไอ้ Bulma เขียวเนี่ยถึงแม้จะเล่นแบบทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หัวท้ายเนี่ยหลักๆมันก็ไม่ได้เอามาโชว์ damage อยู่แล้วครับผมตัวนี้คือเขาจะเน้นช่วยทีมอะไรแบบนี้ผมเลยคิดว่าเออใช้ Bulma เป็นตัวเพื่อนเนี่ยอาจจะพอดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า มันแบกได้ไงถ้าผมใช้เป็นตัวอื่นอย่างเช่นโกคูเด็กเหลืองอะไรเงี้ยมันก็พอพอได้แต่แบบผมใช้เป็น Bulma แอล อาร์ ดีกว่ามันช่วยทีมได้ได้ดีมากๆกว่าอยู่แล้วครับ Bulma แอล อาร์ ตัวใหม่มันแบกได้ก็เลยขอเล่น safe safe ไว้ก่อนแล้วกัน นะและถึงแม้จะเป็นผู้นำ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ว่าไอ้ Bulma แดง แอล อาร์ มันมันซับข้าม turn ได้ มันซับสอง turn ไงเอาเลยครับมาลองดูกันนะครับผมจะให้ Bulma ของเราไปเล่นช่องหน้าไปเลยนะครับเพราะจังหวะนี้ก็คือคนอื่นโดนไม่น่าดีเท่าเธอแล้ว ถ้า เธอติดการ์ดเอ้ยไม่ใช่การ์ดดิ <laughs> กัน damage โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานก็สบายไปแต่ถ้าไม่ติดก็เตรียมตัว ขุดหลุมฝังศพรอได้เลยนะครับผมตรงนี้มันเป็นตะการเล่นที่วัดใจนิดนึงแต่ว่าก็คิดว่า มันไม่ได้ลุ้นขนาดที่ว่าเออ อย่าไปเสี่ยงดีกว่ามันมีค่าให้เสี่ยงอยู่เพราะว่าโอกาสมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันจะติดนะครับผม โอเคน่าจะติดติดแล้วล่ะ เพราะถ้าไม่ติดเนี่ยโดนเตะธรรมดาก็โดนสักสามหมื่นสี่หมื่นแล้วมั้งฮะไม้ตายแกมมาทูเข้ามาเท่าไหร่แปดหมื่นหกอันนี้คือแบบสบายเลย damage ล้านเจ็ดนะ Rocket Launcher ยังคงทำ damage ได้เบาเหมือนเดิม อย่างที่ว่าไปอย่างที่ผมบอกจริงๆนะว่าตัวนี้มันเอามาเน้น support sup เพื่อน sup tank มากกว่าไงดังนั้นในด้าน damage เนี่ยอย่าไปคาดหวังนะครับ อย่าไปคาดหวัง damage กับตัวละครที่ว่าทำ damage ไม่ดีอ่ะเอออย่างนี้ดีกว่าอืม เพราะว่าในหน้าที่ของเธอคือเอามาช่วยทีมนะซึ่งก็ทำได้ดีนะแต่เมื่อกี้เกือบตาย <laughs> ช่วยทีมได้ก็จริงแต่ว่าคนในทีมมันจะช่วยตัวเองไม่ได้ดิโดนเตะแสนหกแทบปิวเลยเมื่อกี้ โอเค Bulma แอล อาร์ ต้องแบกกันนะฮะ ไป ช่วยช่วยเพื่อนหน่อยนะเดี๋ยวตายเมื่อกี้จะตายอยู่แล้ว item เลยกู ท่านแน่ลาก่อนยำฉา ไม่ได้แอค Bulma แล้วตายสามแสนโอเค ทีมไม่ไหวไปเล่นด่านอื่นเถอะด่านแกมมาแม่งตีแรงเออ เล่นทำไมด่านแกมมาชิบหายหมด <laughs> เอาจริง Bulma มันแทงด่านพวกแกมมาอย่างนี้ได้นะถ้ามันติดโอกาสอย่างที่เห็นไปมันแทงได้แต่ทีมผมมันไม่ไหวไงไปเล่นด่านที่มัน soft ๆลงมาดีกว่าอย่างเช่นด่านนะด่านเซลเนี่ย soft เพราะว่าช่วงเริ่มต้นไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเล่นได้อยู่นะครับผมระหว่างนี้ก็มาเยี่ยมชมแจ็คกี้ชุนเขียวกันดีกว่าเปิดมา turn แรก ไม่ได้ build up passive อะไรทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมไปทำนะใครไม่ได้ดูคลิปแจ็คกี้ชุนเขียวไปดูด้วยนะครับผมตัวเก่งเลยแหละ <laughs> ขออวยนิดนึงขอโปรโมทหน่อยสามล้านไป เทนซิลสบายเบิ้ลเป็นห้าล้านนี่ damage พุ่งทะยาน โอเคนะเมื่อกี้เราโดนเตะครึ่งหลอดนะคุณปู่โกฮังลายเดิมเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้จังหวะนี้นะครับจังหวะที่ Bulma วนกลับมาเนี่ยช่วยฮิวซะ เราก็จะให้ Bulma แดงเก็บลูกแก้วห้าลูก support ไปก่อน แล้วเดี๋ยว Bulma เขียวของเราก็ทำการเก็บบอลลุงไปเลยนะครับผมตรงนี้อ่ะเก็บบอลลุงสี่ลูก เออผมลืมไปตอนแรกที่มันตีล้านเจ็ดคือเราเราไม่ไม่น่าได้เก็บบอลลุงใช่ไหมผมผมมองข้ามความสามารถเก็บบอลลุงไปเลยอีกแล้วเนี่ยเพราะว่าเก็บบอลลุง damage มันเพิ่มขึ้นนั่นเองโอเค defense แสนหนึ่งว่ะ defense น้อยๆนะ คือถ้าเกิดว่า defense หลักแสนแล้วแบบไม่ไม่ติดกัน damage ขึ้นมานี่คือซวยนะผมบอกเลยว่า ชิบหายเลยแหละจริงๆ โอเค Bulma สองล้านเก้าทำไมทำไมเบาจังอะไม่มีลิงก์เหรอ สองล้านเจ็ดนะรอบนี้ Rocket Launcher ใส่เข้าไปฮะเกือบสามล้าน ไม่ stun ด้วย <laughs> โอ้โหโดนเตะแสนสองนี่ไง อันนี้คือโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงานนะครับน้องๆหนูๆดูเข้าไว้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมโดนแบบเมื่อกี้อีกเนี่ย phase แบบพวก phase เซลล์ล่างสองเนี่ยผมตายได้เลยเว้ยดังนั้นแม่งค่อนข้างจะเสี่ยงจริงๆกับการเล่น Bulma ตัวนี้ มันเสี่ยงแต่แบบ อย่างที่บอกไปอ่ะมันมันคุ้มค่าจะเสี่ยงไหมมันก็มันก็คุ้มค่าแต่มันก็ยังคงเสี่ยงอยู่ดีเว้ย นะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โหผมจะนับว่าตัวละครมันไม่ดีเลยก็พูดได้มันมันเสี่ยงเกินไปแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังพอเอามาเล่นได้ไงประมาณนั้นอะ รอบนี้ กลับมาใหม่แล้วก็ไปเลยดักหน้า เก็บบอลลุงฮิวขึ้นมานะอย่างน้อยมันก็ยังดีที่ว่ามันช่วยฮิวได้แรงนะพูดถึงแล้วมันฮิวแรงมากฮะ เพราะว่ามันต่อบอลหนึ่งลูกอะมันฮิวตั้งหมื่นเจ็ดกว่าบอลลุงหนึ่งลูกหมื่นเจ็ดอะติดลบเมื่อกี้เวลสามของผมโอเคไป Rocket Launcher สองล้านสอง ป้าบติด stun นะสวยงามครับผม Rocket Launcher ตัวฟรีไปแล้วตัวกาชาตามมาติดๆฮะบอกเลยว่า Double Rocket Launcher อืมตอนจบของ Resident Evil Resident Evil ภาคใหม่ฮะ Bulma เป็นตัวเอกครับสอย อาร์ พี จี ใส่ศัตรูตายแล้วก็จบภาคอย่างสวยงามตามบริบทของทุกๆภาคที่ว่าต้องใช้ อาร์ พี จี ปิดฉากตลอดไอ้เหี้ย แวะอวยปู่ใหม่ ปู่แจ็คกี้ชุน โดนไม้ตายดักหน้าเก่งเหลือเกิน ดีนะมีกาดอะไม่มีนี่ไปหวันแล้วแสนห้าฮะหกล้านเจ็ดโอมมาดึกกึกกึยโอมมาละกะกึยอืมแต่คีหลอดหนึ่งฮะเบิ้ลเป็นเจ็ดล้านสองคุณดูดิ ตัวมันจะไม่เก่งได้ยังไงอืมคีสองรอบติดได้สองหลอดเกือบสามหลอดไปเลยฮะ รอบนี้มีหยำฉามาคอยช่วย sup แล้วใช่ไหมหยำฉามัน support ได้หลังจากผ่านไปห้า turn ยัง defense แสนหนึ่งอยู่เลยเหรอ เห็นบอลลุงมาครับเอาฮิวขึ้นมา ระหว่างนี้เซลล์มันติด stun อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับผมสบายใจได้เลย เอาจริงหยำฉามันได้ EZA แต่ผมยังไม่ได้ EZA นะ แล้วก็ผมยังไม่ดูความสามารถหลังจากการ EZA เลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่คิดว่าน่าจะ support ได้ดีขึ้นเลยเนาะ damage สองล้านแปดนะครับครั้งนี้ฮะ บาซูก้าเข้าไปติดเคครับผมสวยงามจริง นี่ก็สองล้านแปดเหมือนกัน เพลงหมัดหมาป่าคิดว่าหยำฉา EZA มาน่าจะเก่งเลยนะน่าเป็นตัวละครแบบ damage ได้เลยแหละคุณปู่ช็อตหน้ามันที เอาให้ตายฮะรอบเนี้ย ไปปู่ช็อตหน้ามันเจ็ดล้านหกยัดเค เบิ้ลไม่ตายขึ้นมาแปดล้านเลยเนี่ย ไม่เบิ้ลว่ะเสียดาย นี่คือแอบโปรโมทนะเออ รีวิวครั้งที่แล้วยังไม่หนำใจหรือยังไง <laughs> มาดูบ่อยๆเนี่ย โอเคมาบลูม่านะครับโอเคผมน่าจะวางใจได้แล้ว ถึงแม้มันจะ ถ้าเกิดมันไม่ติดกัน damage เนี่ยอย่างน้อยแกยังชนะสีอยู่ไง แต่ถึงแม้ชนะสีแต่ด้วยความที่ว่าบลูม่า defense มันน้อยมากจริงนะเพราะว่าเขามีแค่การตั้งต้น defense อย่างเดียวอะ จะได้ defense เพิ่มได้ก็คือต้องบวกหลังยิงท่าไม้ตาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็แบบ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยบลูม่าจะมี defense ประมาณสักหลักแสนกว่าๆนะครับ สองแสน สามแสนเนี่ยถึงยากแน่นอน ก็เลยคิดว่าเออ เจ๊แกแบบมันมันเล่นเสี่ยงมากๆนะครับผมใครไม่มั่นใจก็ไม่ต้องหยิบก็ได้นะแต่แต่ตัวมันก็ดีแหละอืม อันนี้อันนี้น่าติดทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดนตีหลักสิบเนี่ย ถ้าโดนตีหลักสิบคือรับประกันได้เลยว่ามันทำงานแล้วนะครับผมความสามารถกัน damage แล้วเมื่อกี้คือใส่เซลล์ตีใส่เซลล์เซลล์ stun ด้วยก็สบายโล่งได้เลยครับจังหวะนี้ปล่อยยาวได้เลย นี่แหละ นี่คือคุณภาพความดีงามของเจ๊แก มันช่วยอย่างนี้จริงๆนะครับมันไม่ได้ช่วย damage มันช่วยทำให้ทีมเล่นสบายขึ้นเอามาช่วยยืนค้ำได้ถ้าคุณติดโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะวงเล็บช่วยยืนค้ำได้วงเล็บว่าถ้าคุณติดโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็เชื่อ ลึกๆแหละว่าเออส่วนใหญ่มันจะติดบ่อยอยู่แล้วนะครับผมหวังพึ่งได้อยู่แล้วก็มันช่วยฮิวได้จะได้เห็นว่าจังหวะไหนผมเลือดน้อยโดนตีเข้ามาเลือดน้อยๆเนี่ยผมสามารถเก็บบอลลุงให้เจ๊แกได้ฮิวขึ้นมาได้ด้วยนั่นเองนะก็ช่วยได้จริงๆอะไรยำฉาเองจะตายปะเนี่ยกลัวยำฉาตายเหลือเกินมาแล้วไม้ตาย แล้วโดนแบบไม่รู้ด้วยว่ากัน damage ทำงานเปล่าโอ้โหไม่น่าทำงานแล้วถ้าโดนหลัก สองแสนห้าหมื่น แสดงว่ากัน damage ไม่ทำงานแล้วครับผม เมื่อกี้คือไม่ทำงานใช่ไหม ไม่ทำงานแหละเพราะถ้าทำงานมันโดนไม่เข้าแล้วมันชนะสีได้ไงเออแต่เมื่อกี้โดนเตะธรรมดาไม่เข้านะเออได้อยู่นะ ยำฉาว่าไงจะรอดไหมเนี่ยอย่าตายนะโอ้โหอย่าตายนะ ไม่ตายแหละแต่เกือบ หวังว่า แอล อาร์ แจ็คกี้ชุนของเราจะเอาอยู่นะครับผมเพราะถ้าเอาไม่อยู่ผมก็ไปไม่ไหวแล้วโอ้เตะ stun สวย ไม่ตายใหญ่มัน stun ได้นี่หว่าลืมไปเลย เกือบตายอ่ะ เลือดเหลือแค่นี้อย่าเหลือดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรเหลือไปสู้ต่ออยู่ได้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 เดี๋ยว turn หน้า Bulma ช่วยครับ Bulma เพื่อน แอล อาร์ ช่วยได้แล้วก็เดี๋ยว Bulma เราเองก็ช่วยได้เหมือนกันพอเก็บลูกแก้วลุงคอยฮิวขึ้นมาได้อยู่โอเค นี่แหละตัวแบบถึงแม้เราจะเสียเลือดไปสักระดับหนึ่งอะนะ Bulma กลับมาเก็บบอลลุงเลือดเด้งขึ้นมาสักผมให้เลยสักข้อสองข้อได้เลยแหละถ้าเราเก็บตั้งตั้งใจเก็บบอลลุงจริงๆอ่ะเก็บสัก สามถึงสี่ ลูกก็คือได้มาหลายข้อเลยครับสำหรับการฮิวเลือดของ Bulma โอเคผมจะขอกด Active Bulma แอล อาร์ แล้วกันเพื่อทำให้ลูกแก้วทั้งสนามไม่ดิอย่างนี้ดีกว่า เก็บบอลลุงให้บลูม่าเขียวก่อนนะครับแล้วก็ Active Bulma แอล อาร์ โอเคเอาฮิวขึ้นมาก่อนจากบลูม่าเขียว ทีนี้ก็ลูกแก้วแดงเต็มสนามเลยครับผม จัดไปฮะปับเลือดเต็มหลอดเลยทีเดียวอ่า ฟินจริงๆและ defense กูเจ็ดหมื่นสี่ แม่งโคตรแบบ เข้ามาเลยไอ้นุ่มแบบว่า ยืนประจักหน้ากันอะเซลและบลูม่ายืนแบบโพสท่าโจโจ้แล้วตอนเนี้ย อ่ะเยอะเยอะเยอะคือถ้ามึงไม่กาดอ่ะมึงก็ตายครับผม แต่ถ้ากาดก็คือเข้ามาได้เลยยายเด็กผีมาแล้ว มายังไงยังไงยังไงกัน damage ทำงานอือหือโดนต่อยจมดินแล้วไงกูไม่ตาย กูสวนด้วยบาซูก้า โคตรโหดบลูม่ารับหมัดเซลอ่ะคิดดู มีที่ไหนอ่ะในเรื่องหลักไม่มี นี่แหละมันวัดดวงมากเอาจริงใครชอบเสี่ยงดวงใครอยากลุ้นนะเล่นบลูม่าเนี่ยมึงลุ้นแน่นอน ผมบอกเลยเล่นบลูม่าในเลโซนเนี่ยคุณได้ลุ้นแน่ๆอย่างเมื่อกี้แบบ ไม่ติดก็คือตายถ้าติดก็คือรอดมันไปได้สอง way เว้ยแล้วแบบสองแต่ละ way แม่งแบบคนละทางกันเลยอ่ะความตายกับความอยู่รอดอ่ะอย่างนั้นเลย จะอยู่หรือจะไปวัดกันที่ตรงนี้แหละฮะ ไป เจ็ดล้านแปด น้ำโม อืมตาย เผลอๆนี่จะชนะด่านเซลเลสโซนด้วยทีมดีบีซาก้าได้เลยนะเนี่ย ทีมแม่งเก่งจริงผมบอกแล้วตอนนี้ครับได้รับ buff จากบูมา แอล อาร์ แล้วก็พวกตัวฟรี EZA ต่างๆเนี่ยมันช่วยได้จริงๆ แต่ว่า ยังไม่ผ่านอย่าเพิ่งพูดเยอะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขิงเยอะเพราะมันยังไม่ผ่านไง ตรงนี้แหละอ่ะ เหมือนเดิมเล่นสูตรเดิมเลย คือกูก็จะตายให้ได้นั่นอยากจะหาความตายให้ได้แหละเอาบูมาไปแทงอย่างนี้เนี่ย มันเสียวมากจริง มันเสียวเหลือเกินเสียวไส้ไปหมดเลย ยังไงฮะโดนเตะอ่าโอเคกันนะเมททำงานฮะโดนหลักสิบครับผมบลูม่ากูสบายแล้วฮะ หมายตายเข้ามาเลยติดเบิ้ลนะเนี่ยโอ้โหเก่งรอแล้วครับ defense เนี่ยขึ้นสักหลักแสนห้าแสนหกได้แล้วตอนนี้ นะ defense บลูม่า โอเคครับผมเซลเลโซนยิงไม้ตายใส่บลูม่านะฮะ บลูม่าปะทะเซล <laughs> ใครจะชนะ อืมตัวแท้งครับผมไม่เข้า เข้าแค่เกือบแสนน่ะ นี่แหละเป็นตัวฟรีที่ถ้าเกิดว่าทำงาน passive มันแทงได้ดีมากๆเลยนะจะบอกว่าไอ้ด่านเซลเลโซน phase ท้ายเป็นด่านที่ตีโคตรของโคตรแรงด่านหนึ่งเลยนะครับ และเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ item อ่ะเป็นความสามารถ pure ๆจากตัวละครเขาเองเลยไงนับว่าเจ๋งอยู่อืมใช้ได้ใช้ได้ เจ๋งฮะ ท่านผู้ชมพร้อมปิดฉากกันหรือยังครับผม โกคู let's go ไอ้หกล้านไปน่าจะจบแล้วล่ะน่าจะชนะได้ครับผมพลังของทีมเดบีซาก้าชนะกับเซลเลโซนได้นี่ไม่ธรรมดาชนะหรือเปล่าเนี่ย ชนะป่าวะ จะชนะใช่ไหมนายบอกฉันที จะชนะใช่หรือไม่ชนะแหละครับผมโอเคนั่นแหละฮะ ปิดท้ายด้วยขึ้นเต่าของโกคูเด็กแบบหักเลี้ยวนั่นเองนี่เรียบร้อย อย่างที่บอกไปตัวบูม่าทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับผมนั่นแหละ เป็นการทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นที่อยู่ใต้ ความดวงอะที่อยู่ใต้แบบการเล่นกับดวงนะแต่ว่าการเล่นกับดวงที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับผม เป็นอีกตัวละครตัวฟรีหนึ่งที่ควรค่าต่อการฟาร์มมากๆนะ EZA มาให้พร้อมแล้วก็ไปลงด่าน red zone กันเลยนะครับผมสามารถรับไม้ตายด่านยากๆได้เลย จะเป็นเซล red zone บูลลี่ red zone อะไรก็แล้วแต่ขอแค่คุณติดโอกาสก็เพียงพอแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผมใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคยไปแล้วฮะ